วันนี้นะครับก็พาพี่กรณ์กับน้องเกล้านะครับ มา ฝึกเรียนว่ายน้ำนะครับ เป็นวันแรกนะครับ อยู่ที่ สยามแกรนด์นะครับ อำเภอเมืองอุดรธานี ตอนนี้กำลังเปลี่ยนชุดอยู่นะครับ นู่นนะครับกำลังเปลี่ยนชุดกันอยู่ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่มาฝึกเรียนว่ายน้ำกับคุณครูนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว นี่ชุดว่ายน้ำนะครับ มาดูกันนะครับ ออกมาแล้วครับ นี่ก็มีนักเรียนมาเรียนว่ายน้ำหลายคนนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่แล้วนี่แล้ว พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้วก้าวพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเหรอ นั่งตรงนั้นก็ได้นะ ไม่มีคนนั่งหรอก เอารอก่อนนะครับ ยังไม่ถึงเวลานะครับ อีก ตอนนี้โค้ชมาแล้วนะฮะ ครูฝึกสอนมาแล้วนะครับกำลังแนะนำ นะครับ สำหรับวันแรกนะครับจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้นะครับ คุณแม่ก็ไป จ่ายค่าสระเรียบร้อยนะครับ ลองดูนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเป็นคอร์สเรียน 8 ชั่วโมงนะครับ 2,500 บาทนะครับ มาลุ้นกันมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้น่าจะให้มาวอร์มก่อน ให้มาวอร์มร่างกายก่อน วอร์มแล้ววอร์มแล้ว ให้วอร์มร่างกายก่อนที่สระ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เลยลงน้ำแล้วนะครับ
ปั้นยังไงดีไหม หายเหนื่อยแล้วไหม หายเหนื่อยแล้วครับ ไหนบอกว่าว่ายน้ำเป็นมาหลอกคุณครูลงไปแล้วหน้าซีดเลยพ่อเอ้ยเอาปีนขึ้นมาต่อไปจะเป็นการปีนขอบสระชิงแชมป์ประเทศไทยว่าเอาหนึ่งสอง
นู่นครับนั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ <laughs> ขึ้นได้ไหม <laughs> ขึ้นไม่ได้
ย่อ ได้ยังไงมันกินข้าวจานใหญ่ไง เวลาปีน
<laughs> นู่นไปแล้วนะครับ พี่กรณ์นี่ก็เคยมาเรียนแล้วนะครับ มาเรียนแล้ว
แล้วเอาเข่าข้าง
นะครับ
มันจะหนีฉันไปไหนจะหนีฉันไปไหน
แต่ว่านู่นยังไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวถ่ายคลิปไว้นะถ่ายคลิปไว้หน่อยโอ๊ย บอกให้เอามาคนเดียวแล้วทำไมมา
ตอนนี้กำลังสร้างความมั่นใจนะครับ ส่วนพี่กรณ์กำลังแบบว่าเกาะฝั่งมุด อันนี้กำลังสอนเทคนิคกันอยู่ จะไปได้ไหม
แผ่นดินไหวกูจะพาปลาวาฬข้ามฝั่ง ค่อยลงไปเหยียบครับ ไอ้มาเหยียบเท้า คุณพ่อเขาไปเหยียบเท้างูอยู่ใต้น้ำเดี๋ยวเถอะ
ฮึบ ฝั่งนั้นก็ยังฝึกอยู่นะครับ ฝึก ตีเท้ามุดน้ำตีเท้า
ปิดเลยปิดปาก โวเล่เหรอ ยังไม่มา
มาแล้วครับ step ที่2นะครับ step ที่2เราต้องมาจับ ส่วนฝั่งนู้นก็ท่านตีน้ำนะครับพยูนตีน้ำนะครับพยูนนะครับน้ำกระเด็นกระเซ็นไปทั่วแล้ว วิธีการ กำลังสอนวิธีการเป่าลม เริ่มฝึกใหม่ครับสเต็ปใหม่วันแรกนะครับ อันนั้นเกยตื้นแล้วนะพยูนเกยตื้นแล้วนะ <laughs> พยูนเกยตื้น มีลูกชิ้นฮอทดอก มาแล้วนะครับ เริ่มแบบเข้าที่เข้าทางหลังจากที่ตอนแรกนี่กระโดดออกไปเอง <laughs> น้ำลึกทีนี้ไม่เคยมาเล่นโซนน้ำลึกนะครับ ปรากฏว่า ตกใจนะครับ ตอนนี้เริ่มแบบ ทำได้แล้ว นะครับ แต่ว่าต้องใช้ แผ่นกระดานช่วยก่อนนะครับ สร้างความเคยชินนะครับ อันนี้ก็จะมีพี่ คนโตมาเรียนด้วยหนึ่งคนนะครับ ผ่าไปแล้วผ่า <laughs> ตรงกลางไปเลยนะ ผ่าแล้วครับ ส่วนไอ้พยูนก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ตอนนี้พยูน <laughs> ตีน้ำอยู่นะครับ มาแล้ว คนเยอะอยู่นะครับ พี่กรก็ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับนู่นนะครับ ออกมาแล้วครับ อันนี้ฝึกตีเท้าตีขาอยู่นะ <laughs> ฮึบ ไปแล้วนะครับฮึบ ฮึบ พี่กรก็มาแล้วนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว พี่กรณ์นะครับ ก่อนเริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ อันนี้เป็นการมาว่ายน้ำวันแรกนะครับ ของพี่กรณ์นะครับ ส่วนเกล้านี่ก็กำลังนู่นแล้วครับ มุด ข้างฝั่งนะครับ กำลังฝึกตีเท้าตีขาอยู่ ฝึกกั้นหายใจอยู่นะครับ เหนื่อยแล้ว <laughs> โค้ชบอกว่าเหนื่อยแล้ว ครับ ส่วนพี่เขาก็ ว่ายเริ่มว่ายได้แบบคล่องแคล่วแล้วนะครับ มีหลายทีมครับนู่นครับ 3-4 ทีมนะครับ คุณครูโค้ชเยอะ <laughs> ตอนนี้ที่เห็นก็มีอยู่3คนนะครับ โค้ชว่ายน้ำนะครับ อยู่ที่ โรงแรมสยามแกรนด์นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตอนนี้กำลังแบบว่า เริ่มอยู่ตัวแล้ว <laughs> หลังจากที่ตอนแรกนี่แบบ นึกว่าน้ำตื้นนะครับ ลงไป ไม่ได้วอร์มร่างกายด้วย นี่มาแล้วมาแล้ว
มันมีคนก๊อปปี้จะเลียนแบบเดี๋ยว
<laughs> ได้แล้วนะครับ ตอนนี้พี่กรณ์คือว่ายถึงฝั่งแล้วนะ น่าจะประมาณ เกือบ10 เมตรนะครับ ว่ายได้แล้วนะครับ ส่วนน้องเกล้านี่ยังไม่ได้นะครับ น้องเกล้าต้องฝึก <laughs> ต่อไป อันนี้ก็อีกคนนึงนะครับ โค้ช วันนี้รับไป3คนนะครับ รับแค่3คนนะครับ ว่ายมาก็จะมีการเทรนตลอดนะครับ ว่าต้องทำยังไงยังไงนะครับ ไม่รับเยอะนะครับ รับแค่3คน จริงๆก็2คนนะครับนี่ จริงๆก็แค่ พี่กรณ์แต่คนนี้อยากเล่นด้วย <laughs> คนนี้นะครับอยากเล่นด้วย <laughs> ไปแล้วนะพี่กรณ์นะครับ ไปแล้ว ก็จะฝึกเทรนให้ด้วยนะครับ ว่าวิธีการนะครับ ทำยังไงนะครับ ไปแบบช้าๆครับ ไปแบบช้าๆนะ แบบช้าๆแบบลุ้นมากนะครับก็คือแบบ จริงๆก็ <laughs> นี่ครับ คือไปช้ามากเลย <laughs> ตีช้ามากนะครับ อันนี้พยูนครับพยูนนะครับ พยูนภูภูโผครับ <coughs> ภูภูโผโผเป็นยังไงเป็นยังไงภูภูโผโผไปแล้ว ถึงแล้วครับ มาแล้วครับตอนนี้ใช้กระดานแล้วนะครับลองใช้กระดานดูนะครับ หลังจากที่ โค้ชนี่ประคองตอนนี้ลองใช้กระดานดูนะครับ <laughs> มาแล้วนะครับ ส่วนพี่กรณ์นี่ก็คือไม่ได้ใช้กระดานแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้กระดานแล้วแต่ว่าก็ยังแบบ ยังว่ายยังไม่ได้นะแต่ว่าอยู่ในโซนที่แบบน้ำไม่ได้ท่วมแล้ว นะครับตอนนี้ตอนแรกนะก็คือขยับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับที่น้ำมันลึกนะครับน้ำจะสโลปลงมาลึกเรื่อยๆนะครับท่วมหัวนะครับตอนแรกนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ คอนะครับ ประมาณ1 เมตรนะครับตรงนั้นน่าจะประมาณ1 เมตรนะ แต่ลึกสุดจะอยู่ที่1.50 เมตรประมาณนี้นะครับ นะครับสามารถที่จะยืนได้นะครับถ้าเหนื่อยก็สามารถยืนได้อยู่ ส่วนนู่นนะครับนู่นก็เริ่มใช้กระดานแล้วครับ ปูดปูดกระดานนี่แบบว่าประคองไม่อยู่แล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วบูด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 ลงมาเอาไม่ไหว <laughs> อันนี้เหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยนะครับก็ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ เรียนวันละ1 ชั่วโมงนะครับก็น่าใกล้จะปิด คอร์สแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ รอยนะครับ กำลังจัดท่ากันอยู่นะครับสำหรับ หมูเด้งครับ <laughs> พยูนพยูนพยูนไปแล้ว จูดจูดไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้ไหมได้ไหมอ้าวตีน้ำอึ๊บอึ๊บ ลุ้นกันครับถึงไหมถึงไหม อึ๊บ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  อึ๊บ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  ต้องให้โค้ช ใช้เท้าเอาไม่ไปครับไม่ไป <laughs> ไม่มีโค้ชไปไม่ได้ ตีเท้าไม่ถึงนะครับ พี่กรณ์ไป ไปแล้วครับพี่กรณ์ไปแล้ว อันนี้ก็ใช้ท่าเบสิกพื้นฐานไปก่อนนะครับยังไม่ได้ใช้ท่าอื่นนะครับฝึกความเคยชินก่อนนะครับ ส่วนพี่ที่เขาเก่งแล้วก็จะเริ่ม สวิงได้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้นะครับต้องฝึกให้เกิดความเคยชินก่อนครับก็จะมีท่าต่อไป นะครับ นี่ครับ ไปโน่นแล้วครับสองพี่น้องครับ ปูอยู่ข้างน้ำแล้วนะครับ ฝึกเป่าลมด้วยหายใจด้วยนะครับ จบคอร์สไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการเรียนว่ายน้ำวันแรกนะครับนี่ครับก็ตอนนี้ก็คือปล่อยให้ไปเล่น ตรงที่น้ำไม่ลึกแล้วนะครับฝึกเล่นนะครับน้ำแถวนู้นก็จะประมาณ 50 ถึง 70 เซนประมาณนี้นะครับ ก็คือครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับวันละ1ชั่วโมงนะ8ชั่วโมง 2,500 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าสระด้วย100 บาทนะวันละ100 บาทเล่นได้ไม่จำกัด นู่นนะครับไปแล้วครับ พยูนนะครับไปแล้วครับพยูนเรา เล่นได้สบายสบายครับไม่มี แถวนู้นน้ำตื้นนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้โค้ชกลับแล้วนะครับเมื่อกี้คุยกับโค้ชก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับวันแรกโค้ชบอกเป็นยังไงก้าวสนุกไหม สนุกพี่กรณ์ สนุกแต่แบบว่าตกใจนิดนึงเนาะ <laughs> มีตกใจนิดนึงอ้าว กินอาหารย้อมใจเฮ้ย ตาแบบว่ามีไอ้นี่เหรอ
ฉันขอกินลูกนี้
มีแบบตาเป็นแบบวาวอย่างเงี้ยเหรอเป็นรอยแบบแว่นตาเลยเหรอก้าวแสดงว่าแว่นตามันตึงเกินไปหรือเปล่า
มาก
ไม่ตึงเหรอ
น้ำยังเข้า
ของก้าวน่ะเนี่ยเป็นรอยอยู่ที่ดวงตาเลยครับดูสิ
ครับผมอ่ะ
<laughs> แว่นตาไม่มี ของพี่กรณ์ไม่มีนะของก้าวนี่มี อันนี้กำลังมาเสริมพลังจะไปเล่นอีกไหมนี่ก้าวหรือกลับเลย
นี่
เล่นอีก ไม่ยอมกลับเหรอ มาโดบพลังเฉยๆเหรอ โอ้สนุกสนุก
ไม่อยากกินหมดนะฉันไม่เปลี่ยน
สนุกเกินอ่ะจะเล่นต่อนะครับจะเล่นต่ออยู่ อ้าว นู่นอ่ะเขาเล่นกันเต็มสาแล้ว สนุกสนานกันเลยครับ เอาผ่านพ้นไปวันแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อร่อยอร่อย วันนี้เรามาว่ายน้ำกัน ช่วงพักยกช่วงพักยก ช่วงพักยกครับ โอ้ยน้ำจิ้มหกแล้วนะ อร่อยไหมอร่อยไหมเก้า อร่อย เฮ้ยมีเครื่องบินมาด้วยเก้า นู่นน่ะเครื่องบินเครื่องบิน เครื่องบินมาบินดูว่ามีคนเล่นน้ำเยอะไหม มีเครื่องบินมาพอดีเลย อ่ะ กินกินอร่อยอุ้ย <laughs> เครื่องบินมาพอดีเลยครับวันนี้มาว่ายน้ำอยู่ที่โรงแรมสยามแกรนด์นะครับอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ ว่ายน้ำครับผม นี่หลังจากว่ายเหนื่อยแล้วก็มาทานอาหารรอเราจะลงมาเล่นใหม่นะครับผม เอาสักคำสิก้าเอา โอ้สุดยอด